เหตุการณ์สำคัญ 3 ประการในพุทธประวัติ ณ ดินแดนชมพูทวีปอันรุ่งเรืองเมื่อกว่า 2,500 ปีที่แล้ว มีเหตุการณ์อันน่าอัศจรรย์ได้เกิดขึ้น เรื่องราวของชายผู้หนึ่ง ซึ่งชีวิตของเขาได้ส่องสว่างดุจดวงประทีป นำทางให้แก่ผู้คนนับล้านมาจนถึงทุกวันนี้ การเริ่มต้น เรื่องราวได้เริ่มต้นขึ้น เมื่อพระนางสิริมหามายา ประสูติพระโอรส ณ ใต้ต้นสาละในสวนลุมพินีวัน ขณะทรงพระดำเนินจากกรุงกบิลพัสดุ์ไปยังกรุงเทวทหะ ท่ามกลางหมู่มวลพฤกษาและสายลมที่พัดผ่าน ทารกน้อยได้ถือกำเนิดขึ้น ภายใต้แสงจันทร์เต็มดวงของคืนวันเพ็ญเดือนวิสาขะ ทุกสรรพสิ่งดูราวกับจะน้อมรับการมาถึงของพระองค์ ผู้ที่จะเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ การค้นพบ วันเวลาผ่านไป เจ้าชายเติบโตขึ้นในปราสาทอันโออา ทรงได้เรียนรู้วิชาความรู้และได้รับการอภิบาลอย่างดีที่สุด แต่แล้วหัวใจของพระองค์ก็เริ่มตั้งคำถามต่อโลกภายนอก เมื่อทรงได้เห็นคนแก่ คนเจ็บ และคนตาย ความสงสัยในชีวิตก็เกิดขึ้นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน พระองค์ตัดสินใจออกผนวช ทิ้งความสุขสบายและความมั่งคั่ง เพื่อออกเดินทางค้นหาความจริงของชีวิตเป็นเวลา 6 ปีเต็ม ทรงอดทนและบากบั่นจนในที่สุด ค่ำคืนหนึ่ง ขณะประทับอยู่ใต้ต้นโพธิ์ ณ ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา พระองค์ทรงเข้าถึงสัจธรรมอันสูงสุด พระทัยของพระองค์ได้หลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวง และได้บรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การจากไป เมื่อได้ตรัสรู้แล้ว พระพุทธองค์ก็ทรงสั่งสอนธรรมะแก่ผู้คนมากมายกว่า 45 ปี ทรงเดินทางไปทั่วแคว้นต่างๆ เพื่อโปรดสัตว์โลกให้พ้นจากทุกข์ จนในที่สุด เมื่อพระชนมายุได้ 80 พรรษา ขณะที่กำลังจะเสด็จดับขันธปรินิพพาน ณ สาลวโนทยาน เมืองกุสินารา ท่ามกลางต้นสาละคู่หนึ่ง เหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นในคืนวันเพ็ญเดือนวิสาขะอีกครั้ง เรื่องราวทั้ง 3 ช่วงชีวิตของพระพุทธเจ้า ได้แก่การประสูติ การตรัสรู้ และการปรินิพพานนั้น จึงเป็นดั่งวงจรแห่งธรรมะที่เกิดขึ้นในวันเดียวกัน แต่ต่างปีกัน เป็นเครื่องยืนยันถึงความมหัศจรรย์และพระบารมีอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ ซึ่งเป็นที่มาของวันสำคัญอย่างวันวิสาขบูชา ที่เราได้ร่วมกันรำลึกถึงพระคุณของพระพุทธองค์มาจนถึงทุกวันนี้ ขอร่วมอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้ฟังและแบ่งปันให้เพื่อนๆ นะครับ